ก็สนิทกับใครพิเศษใช่ไหมครับก็สนิทกับพี่ฮั่นครับเพราะว่าสนิทตั้งแต่รอบภาคแล้วด้วยเราเหมือนเป็นพี่ชายน้องชายเหมือนว่าจริงๆแล้ว เราเขาคุยกันมาตลอดว่าแบบ เหมือนว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยหายกันไปบางทีมันต้องมีกลับบ้านใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ก็แบบเอ้ยเป็นไงบ้างเป็นแบบดูแลตัวเองยังไงบ้างทำอะไรบ้างบางทีก็แบบปรึกษาพี่ฮั่นเพราะว่าพี่ฮั่นเขาเป็นคนเต้นเก่งครับก็บางทีก็ปรึกษาว่าเออเฮ้ยพี่เนี่ยผมอยากเต้นผมไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้พี่เขาก็จะเป็นคนคอยดูแลน้องๆทุกคนที่อยู่ในบ้านด้วย
ขอแนะนำก่อนคนนี้เป็นคนดีมาก ดูแลทุกอย่าง การกินอะไรดูแลหมด
เออรับสิเหลือกี่เม็ด
เฮ้ยเสียใจมากอะสามเม็ด
เอ
อนอกบ้านเดี๋ยวพี่จะซื้อให้
พี่ รักหนูมากเลยอะ
อยากได้หมวกเดี๋ยวพี่จะซื้อให้
หนูอยากได้หมวก
น่าจะเป็นพี่ฮั่น <laughs> พี่ฮั่นก็ชอบแกล้งๆน้องๆอะไรอย่างงี้
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะแบบถามปรึกษาปัญหาอะไรก็จะถามพี่ฮั่นครับ พี่เขาเขาเขาโตสุด
แล้วก็ถ้าเกิดที่คุยกันมากส่วนมากจะคุยกับพี่ฮั่นเพราะว่าเหมือนพี่ฮั่นเขามีประสบการณ์เยอะครับบางทีเรา ไปซ้อมมาเราเครียดกลับมาอย่างเงี้ยเขาก็มีคำพูดที่ให้กำลังใจเราได้อย่างเงี้ยฮะก็เลยจะคุยกับพี่เขาบ่อย
ก็เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องครับ ก็ Happy Birthday แกงส้มก็อยากทำอะไรให้เป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าไงหนึ่งวันเกิดหนึ่งครั้งที่น้องแบบจดจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมันดีใจครับมันดีใจที่แบบเขาเขาตั้งใจทำให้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 ผมจริงๆแล้วก็แบบ คือคือเพิ่งเพิ่งเขามาเล่าให้ฟังครับเพราะแบบเพิ่งรู้ว่าเขาก็เตรียมมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็คือคือปลื้มที่พี่เขาแบบ สำเห็นเห็นว่าละเออวันเกิดเราสำคัญอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้คิดว่า เข้ามาบ้าน The Star วันเกิดจะเป็นวันที่แบบเขาจะอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับฮะก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคล ให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจ่ายเงินเร็วร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ